เยอะ อาหารเต็มเลย กินข้าว เดี๋ยวทุกคนพาดูฝั่งนี้นะ อืม ทุเรียน โอ้โห คนเยอะเหมือนเดิม สวัสดีครับ สบายดีพบช่องชแนลเก่าเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ ถนนเยาวราชเนาะทุกคน หลังจากพามาดูช่วงกลางคืนเนาะ เดี๋ยววันนี้เนาะบ่าวคำมอนสิ พามาดูเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งเนาะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปเดินดูเนาะ ว่าคนจะเยอะไหมเนาะนักท่องเที่ยวต่างชาติจะเยอะไหมเนาะ พร้อมแล้วไปดูไปรับชมพร้อมกันเลยไป นี่เนาะถนนเยาวราชทุกคน เป็นช่วง เย็นเนาะ สี่โมงครึ่งเนาะตอนนี้ จะห้าโมงแล้วทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาเดินดูเนาะ โอ้ ถ่ายรูปเนี่ย มี มาช่วงกลางคืนก็แบบหนึ่งเนาะกลางวันก็แบบหนึ่งทุกคน เออ ตอนนี้ก็จะห้าโมงเย็นแล้วทุกคน อืม โอ้โห คนเยอะเหมือนเดิมนะทุกคน ถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนาะจะสวยเลยเพราะ เปิดไฟแสงสีเนาะคน คนมากินอาหารเยอะเนาะ นี่ ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ โอ้เยอะถนนเยอะเนาะ เยอะเหมือนเดิมทุกคนเนอะ อืมคนเยอะ ดูเลย นี่กลางวัน โอ้ คนเยอะมากทุกคน ขายผลไม้
ครับผมตาหน่อยครับ ตาเนี่ยหมาเยอะ
อาหารการกินเนาะเหมือนเดิมทุกคน แต่นี้เป็นช่วงเย็นเนาะ เมื่อก่อนบอกว่ามันมาเนาะเป็นช่วงกลางคืนทุกคน อืม ตอนนี้ก็ เต็มเลย คน ฝรั่งนะ <laughs> แต่ฝรั่ง ต่างชาติ สาวขายกับข้าว ดูรถ ขายผลไม้เนาะ เต็มเลยทุกคน นี่ เป็นอาหาร โอ้โห มันเยอะมากเนาะทุกคน โอ้ โอ้กุ้งทุกคนกุ้งใหญ่มากเลย โลโป โอ้กุ้งใหญ่มาก อาหารทะเล มันเยอะเลยเร็ว อาหารการกิน
ตัวละหกร้อยแต่ว่าไม่กล้ารับมาดิมันก็ต้อง
อืม เยอะ อาหารเต็มเลย กินข้าว เดี๋ยวทุกคนพาดูฝั่งนี้นะ อืม
ลูกนี้เขาเรียกว่าลูกอะไร
ทุเรียน โอ้โห คนเยอะเหมือนเดิม ร้านหมึกว่ะ ร้านหมึก หมึกย่าง โอ้ กลางวันเนาะ อืม ช่วงกลางวันเออ คนไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ กลางวันกับกลางคืนต่างกันเนาะ เป็นช่วงกลางคืนเนาะเยอะเลย ฝั่งรถเนาะคน เต็มเลย เยาวราช ล่าสุดเนาะ เป็นแบบนี้เนาะทุกคน เยาวราชเด้อ ร้านหมึกมาอีกแล้ว นี่ร้านหมึกทุกคนย่าง เต็มเนาะช่วงเย็นจะเต็มเลยร้านนี้ หมึกย่างเนาะ นี่หมึกใหญ่ เออ เยอะมากเนาะ แปะ เยาวราช
กระเพาะปลาร้านนี้ครับ
โอ้
ใช่ครับร้านนี้อร่อย ใช่กระเพาะปลาถ้าก๋วยจั๊บ
คนเยอะมากเนาะร้านนี้เต็มเลย คนมากินอาหารเต็มเลย โอ้
ก๋วยจั๊บร้านโน้น กระเพาะปลาร้านโน้นก๋วยจั๊บร้าน
ถนนเยาวราชดูเด้อทุกคน เออฝั่งนั้น ล่าสุดทุกคนเป็นแบบนี้เลยโอ้ เหมือนเดิมเนาะ รถเยอะ โอ้โหรถก็เยอะเลย คนก็เต็มเลย โอ้โห เยอะมากเนาะช่วงเย็นเริ่มแล้วเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้วทุกคนคน นักท่องเที่ยวเนาะชาวต่างชาติอะไรเนาะก็เริ่มมา ทยอยมาเนาะทุกคน มากินอาหารกัน เที่ยวเนาะ อาหารมีแต่ของอร่อยนะทุกคนเขาขายอยู่ ถนนเส้นนี้ เยาวราชเนาะ รถก็ติด เอาเนาะทุกคน มาอัปเดตให้ดูเนาะเดี๋ยว คลิปนี้เนาะเหมามันก็สิขอจบคลิปไป เพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวรอติดตามเนาะ คลิปต่อไปเนาะทุกคนว่า เหมาม่อนสิไปไสเนาะทุกคน สวัสดีครับเนาะสบายดีเนาะ บ๊ายบาย คน ช่วงเย็นก็ว้าวุ่นเลยเนาะ รถก็เยอะอ่ะ